ครับ สวัสดีครับ 14 สิงหาคม 2563 วันนี้คุณกฤษณะพาผมมาที่ไหนครับนี่
อันนี้อ่างห้วยข่าค่ะอาจารย์
อ่างห้วยข่าเรามากลางเดือนมีนาคม
ค่ะมีนาค่ะ
มีนามีมุมน้ำเล็กๆอยู่เหลืออยู่แค่มุมนั้น
ค่ะมุมนั้น
ผมก็เลยมันยืนอยู่มุมนี้ก็บอกท่านสมศักดิ์ว่าขุดมุมนี้แหละ ดินเอาย้ายไปไหนล่ะ
ดินแต่งแล้ว
ก็เอาไปเสริมนี้แหละนะครับตัวนี้เป็นมุมรีชาร์จที่ไม่ค่อยประทับใจ
ค่ะ
คุณก็ส่งข่าวไปว่าเจออะไร
เจอหินใหญ่เลยค่ะ
เจอหิน ยังไม่มีน้ำเลย
ค่ะ
ผมก็บอกว่าแยกไหมถ้าแยกนะผมบอกว่าบุญเงินหลายแสน
ค่ะ
ผมบอกว่าหนีถอยดีกว่าเพราะอ่างนี้มีสาระสำคัญกับ
ค่ะ
ภูเขา ครับผมก็เลยดูผมก็ขยับขึ้นไปอีก
ค่ะ
มุมนู้น
ค่ะมุมโน้นค่ะ
ดูใน Google ขยับไปมุมนู้น
ข้างบน ค่ะ
นั่นแหละ ผลเป็นอย่างไรเอารายงานหน่อย
ก็ขุดไปก็เจอน้ำเราก็เลยหยุดนะคะแล้วก็
คุยกับกล้อง เจอน้ำขนาดไหน
ประมาณสัก5 เมตรนะคะน้ำเยอะก็เลยหยุด
ทำไมไม่ขุดให้ใหญ่
ขุดใหญ่
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ขุดใหญ่ไม่ไหวคือสู้น้ำไม่ได้
นะคะ สู้น้ำไม่ได้แต่ตรงนี้อาจารย์นะคะขุดแล้วสวยมากนะคะเราแยกใช้เวลาแยก2 วันนะคะขุด
โอ้ได้แยกอยู่
ได้แยก2 วันแล้วก็
อืม
พอแยกเสร็จแล้วก็ เก็บดินเก็บอะไรออกทั้งหมดหินออกทั้งหมด
ก็มีน้ำสวยก็น้ำมาจากชั้นหิน
ค่ะมีน้ำสวย มีน้ำสวยแล้วก็ปรากฏการณ์อาจารย์ตรงที่เราขุดไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเนาะ
มันไม่มีหรอกครับใช่ครับ
อืม
ครับห้วยอะไรนะ
ห้วยข่า
ห้วยข่าใช้กับหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านที่จะใช้น้ำนี้
หมู่บ้านที่จะใช้ข้างล่างลงไปนะคะแทบจะบอกได้ว่า 3-4 ตำบล
ใช้อ่างห้วยข่านี้
ใช่เพราะว่าเป็นถือว่าเป็นต้นน้ำลงไปตำบลนาหนองทุ่มด้วย
ยังไงก็ต้นน้ำ
อืม
ค่ะ
ของลำเชิญ
ค่ะ
โอเคอย่างนี้นะครับผมฝากคุณป้าชื่อรายงานตัวนิดนึงเร็ว
ค่ะชื่อพิกุลทันวงศาผู้ใหญ่บ้าน
โอเคถ้าอยาก
ผู้ใหญ่บ้าน
หมู่ห้าห้วยซ้อหมู่ห้าค่ะ
รอดช่วยกันเติมน้ำให้ห้วยข่าตรงนี้ มุมน้ำเหล่านั้นบนเชิงเขาเหล่านั้นเก็บน้ำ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 ระบบธนาคารน้ำใต้ดิน ล่องน้ำลงจากเขาเก็บ ขุดน้อยๆหรอกขุดแค่สัก10 เมตรเส้นผ่านศูนย์กลางสัก10 เมตรหรือสัก 7-8 เมตรอยู่บนเชิงเขานี่จะขุดไม่ลึกเยอะ
อืม
แค่5 เมตรเจอหินอุ้มน้ำแล้วเพราะผมเคยทำงานอยู่ที่เขาใหญ่ผมเคยเห็นธรณีบนเชิงเขาแล้วฝากนะครับ เก็บน้ำเชิงเขาให้รอบ น้ำห้วยข่าจะดันขึ้นแล้วก็เป็นสีมรกตงามกว่านี้ตอนนี้ หมู่บ้านอะไรนะครับรอดตายแล้วบอกหน่อยบอกหน่อย
ค่ะ ข้างล่างลงไปก็ห้วยข่าห้วยม่วงนะคะห้วย อันนี้เป็นห้วยเตยเนาะ
ครับ
ข้างล่างก็จะเป็นตำบลนาหนองทุ่มนนหันนนสะอาดหนองเขียดนี่ลำธารตัวนี้จะเชื่อมต่อยาวไปเลยอาจารย์
ช่วยกันต่อจิ๊กซอจากอ่าง
ห้วยข่า
ห้วยข่า
ค่ะ
เป็นธนาคารน้ำใต้ดินให้เป็นเครือข่ายขยายไปอย่าอยู่บนความแห้งแล้งเอาความแห้งแล้งให้หายไปวันนี้ต้องขอบคุณท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ท่านสสสิงหพลดีนาง ที่ท่าน
ค่ะ
ให้เลขามาดูแลช่วยเหลือพี่น้องโดยใช้งบประมาณส่วนตัว
ค่ะ
นะครับ พบกันโอกาสหน้าว่า จะต่อจิ๊กซอว์ขยายผล อย่างไรนะครับผมยังคิดถึง ธารน้ำทิพย์เป็นมรกตตลอดแนวฝากพี่น้องชาวขอนแก่นช่วยกันนะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อ่างห้วยข่าจะต้องเกิดน้ำสูบน้ำถ้าหากพี่น้องชาวหมู่บ้านอะไรนะครับ
ห้วยข่า
ชาวห้วยข่า
ห้วยซ้อ
ห้วยข่าห้วยซ้อห้วยเตย
ห้วยซ้อห้วยเตย
ที่ทำการเกษตรอยู่บริเวณเชิงเขานี้ กับเขาทางด้านนี้ ด้านนี้มีวัดอะไรครับวัดห้วยข่า
ค่ะวัดค่ะ
วัดบ้านห้วยข่าซึ่งตัวนั้นมีน้ำผุด
ติดกับภูเขา
มีน้ำผุดมีน้ำทิพย์มีตำแหน่งที่จะทำธนาคารน้ำสูงกว่าระดับนี้ สูงกว่าระดับนี้ไม่ต่ำกว่า10 เมตรหรือประมาณสัก 4-5 เมตรถ้า 4-5 เมตรนะเราไปทำตรงใกล้ๆวัดนิดเดียวน้ำจากเชิงเขาไหลลงเก็บชาร์จน้ำจะเกิดน้ำผุดตอนนี้มันก็ผุดอยู่ดูน้ำสูบน้ำถ้าพี่น้องชาวห้วยข่าห้วยเตยห้วยซ้อช่วยกันเก็บน้ำเชิงเขาให้เรียบตามสายมือที่ผมบอกนะครับ น้ำจะต้องยกระดับขึ้น แปลงนาในระดับนี้นะครับเป็นพันพันไร่
ใช่
แม่นบ่
ตีนเขา
ใช่ค่ะ
ตีนเขาเป็นพันไร่
พันไร่
ฝั่งโน้น
โน่นเลยครับการทำการเกษตรจะเกิดน้ำดันไปโดยปริยาย
พัน
เพราะฉะนั้นต้องเก็บน้ำในระบบธนาคารน้ำเป็นบนเชิงเขา ให้หมด ฝากท่านสสสิงหพลดีนางมาช่วยชาวห้วยข่าห้วยซ้อห้วยเตย
ค่ะ
ลองทำให้เป็นโมเดลดู แล้วเอาคนในรัฐบาลเนี่ยมาดูว่ามันเกิดขึ้นแล้ววันนี้เอาแค่2 หลุมเท่านั้นเอง
ค่ะสองหลุม
ห้วยข่าห้วยเตยห้วยซ้อรอดตายแล้วจากท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เพราะฉะนั้นฝากพี่น้อง ชาวขอนแก่นให้กำลังใจกับชาวห้วยข่าห้วยเตยห้วยซ้อได้ทำธนาคารน้ำเป็นรอบเชิงเขาตรงนี้นาเป็นพันไร่ จะมีน้ำดันขึ้นตามท้องนาโดยไม่ต้องใช้พลังงานใดๆ น่าติดตามครับติดตามนะครับสวัสดีครับ